แปลงนี้มีครบเลยนะครับ ทุกอย่างที่ท่านอยากได้นะครับ บ้านทุเรียนเงาะมังคุด นะครับ นี่ครับ สองไร่สองงาน หกสิบเก้าจุดเก้า ตารางวา ขายยกแปลง สามจุดห้า ล้านบาท พิกัดวังจันทร์ระยองนะครับ นี่ครับมังคุดครับ อ่า น่า พัฒนาได้นะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศสบายๆ ในสวนประกอบด้วยหมอนทองต้นใหญ่ ยี่สิบห้า ต้น หมอนทองต้นเล็ก ยี่สิบห้า ต้น มังคุด สาม เงาะ สาม ลองกอง สาม ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ มีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยไข่ รวมกัน เจ็ดสิบ กว่าต้น นี่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ขนุนพันธุ์ดี อ่า อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ บ่อน้ำดีไม่ขาดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มีกล้วยมีทุกอย่างนะครับ ที่ท่านอยากให้มีนะครับ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ สองไร่สองงาน หกสิบเก้า ตารางวา สามจุดห้า ล้านบาท อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ดูใบครับ สีอย่างนี้ บ่งบอกถึงว่าสมบูรณ์เต็มที่นะครับ นี่ครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครหาอยู่แถววังจันทร์นะครับ แปลงนี้ สวยครับ คุณภาพ ดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม